สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ มื้อนี้สาวมีเคล็ดลับความสวยความงาม มีสูตรลดน้ำหนัก สูตรลดพุง ที่คนเยอรมันเขาใช้มาแชร์กับพี่ๆน้องๆ มาแชร์กับคุณผู้ชมเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็สิขอถ่ายคลิปเป็นภาษาไทยต่อเนาะจ้ะ สิได้ให้พี่ๆเพื่อนๆ หรือคุณผู้ชมคนไทยเพิ่นฟังเข้าใจนำเนาะ ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้สาวก็มีเคล็ดลับความสวยความงามสูตรลดน้ำหนักลดพุง ที่จะทำให้หุ่นสวยหุ่นดีมาฝากทุกคนค่ะ สูตรที่คนเยอรมันเขาใช้กันนะคะ สาวก็ได้มาปรับใช้กับตัวเองก็เป็นสูตรที่ใช้ได้ผลค่ะ แล้วก็ทำให้น้ำหนักลด พุงลด ทำให้หุ่นดีขึ้นเนาะ ใครๆก็อยากหุ่นสวยหุ่นดีไม่มีพุง สาวใช้สูตรไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันในคลิปเลยค่ะ สูตรที่สาวว่าก็คือการใช้ลูกพรุนเนาะจ้ะ อันนี้สาวซื้อสำเร็จรูปมาเนาะ ลูกพรุนมันก็สิเป็นลูกๆแบบนี้เนาะจ้ะ กินแบบนี้ก็ได้จ้ะ กินมื้อละ 4-5 หน่วย 4-5 ลูกเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นเนาะจ้ะ แล้วพรุนนี่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ แล้วเป็นน้ำตาลที่มีประโยชน์เนาะ เพราะว่าเนี่ย คุณหมออยู่เยอรมันเพิ่นแนะนำมาเนาะจ้ะ แล้วก็พวกพยาบาล พวกที่คนเฒ่าที่ทำงานที่สาวอยู่เนาะ เขาก็ใช้สูตรนี้คือกันจ้ะ ก็คือดื่มน้ำลูกพรุน น้ำองุ่นหรือน้ำของผักกาดดองเนาะ แล้วก็น้ำพรุนนี่ก็คือมันเป็นน้ำที่กินง่ายเนาะจ้ะ แล้วก็ดีต่อสุขภาพ ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นเนาะ สูตรที่ใช้นี่ก็คือใช้พรุนแบบนี้เนาะจ้ะ ก็เอามาแช่น้ำเนาะ แช่น้ำไว้ แช่น้ำไว้ก็สิเป็นแบบนี้ สาวแช่ค้างคืนไว้เนาะจ้ะ สูตรนี้สาวใช้ได้ผลเนาะ สาวใช้มาหลายรอบแล้ว แล้วก็ช่วงนี้ก็สิพยายามเฮ็ดกินทุกเช้าเนาะจ้ะ อันนี้ก็คือแช่น้ำ หน่วยพรุน เม็ดลูกพรุน แช่น้ำไว้คืนหนึ่งเนาะจ้ะ แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง พรุนมันก็สิจากที่แข็งๆเนาะ นี่เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อันนี้ จากที่เป็นหน่วยแข็งๆแบบนี้เนาะ มันก็บ่แข็งดอก มันนุ่ม มันก็สิกลายเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นบ่จ้ะ ที่ว่าสีมันก็สิแตกต่างกันเนาะ แล้วตัวนี้ก็คือสิเปื่อยยุ่ย สิเปื่อยยุ่ย ก็เฮ็ดให้เฮาสิกินแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะ บี้ๆในน้ำนี่ แล้วก็เอาไปดื่มได้เลย เนี่ย บีแบบนี้ เอาไปดื่ม เอาน้ำมันไปดื่มได้เลยเนาะจ้ะ หรือสิเฮ็ดสูตรจั่งที่สาวใช้ ก็คือสาวสิเอามาปั่นเนาะจ้ะ สาวสิเอามาเฮ็ดน้ำปั่น ดื่มแบบนี้ก็ได้เนาะจ้ะ กลางคืนเฮาก็เอาลูกพรุน 4-5 หน่วยแช่น้ำไว้ ตื่นเช้ามาเฮาก็มากินน้ำลูกพรุนนี่จ้ะ มาเทน้ำลูกพรุนดื่มเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เฮาขับถ่ายสะดวก พุงเฮาก็สิยุบเนาะจ้ะ และเป็นการใช้ที่เป็นแบบปลอดสารพิษเนาะจ้ะ เป็นสูตรของธรรมชาติล้วนๆเนาะ น้ำตาลจากลูกพรุนก็มีประโยชน์แม่นบ่ล่ะ แล้วก็ช่วยให้ขับถ่าย เฮาบ่ต้องใส่ความหวานจากอันอื่นเนาะ แล้วสาวสิใส่อีกอันหนึ่งก็คือแอปเปิลเนาะจ้ะ แอปเปิลที่สาวเก็บๆมา สาวก็สิเอามาปั่นรวมกัน คือแอปเปิลนี่สาวล้างแล้ว แล้วก็ปอกเปลือกออกเนาะ สาวก็สิหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ สิได้เป็นการง่ายในการปั่นเนาะจ้ะ ใส่แอปเปิลเขียว ใส่บักเขือเทศ แล้วแต่ไผชอบเนาะ สูตรลดน้ำหนักอีกสูตรหนึ่งก็คือน้ำอุ่นนี่แหละจ้ะ ตื่นเช้ามา น้ำอุ่นบีบบักนาวใส่ แต่ว่าสาวกินแบบนั้นบ่ได้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันเฮ็ดกัดกระเพาะ กัดลำไส้ กัดลำคอเนาะ สาวก็สิใช้สูตรนี้ เพราะว่ามันเป็นสูตรที่บ่เฮ็ดให้ระคายคอหรือกัดกระเพาะเนาะจ้ะ น้ำลูกพรุนเนาะ ก็กินน้ำแบบนี้เลย หรือสิเอามาปั่น เดี๋ยวมาปั่นนำกันเลยจ้ะ ว่าสาวเฮ็ดแบบใดเนาะ สาวก็สิปั่นให้ละเอียดเป็นน้ำสมูทตี้เลยเนาะจ้ะ ผู้ใดที่ชอบอีกสูตรหนึ่งก็คือใส่เป็นน้ำผึ้งผสมลงไปก็ได้เนาะจ้ะ นี่เนาะ มันก็สิได้เป็นน้ำสมูทตี้แบบนี้ ผู้ใดชอบสูตรที่หอมเพื่อสุขภาพก็ใส่น้ำ ไม่ใช่ใส่น้ำสิ ใส่มะนาวลงไปอีกก็ได้ หรือว่าสิใส่น้ำผึ้ง แต่ว่าลูกพรุนนี่มันแซ่บเนาะจ้ะ ลูกพรุนน่ะจะหอม หอมหวาน รสชาตินุ่มนวลเนาะ แล้วก็เนื้อของแอปเปิลก็สิไปเพิ่ม อิหยังล่ะ ให้ผิวสัมผัสน่ากิน กินง่ายปากขึ้นเนาะจ้ะ นี่เนาะ มันก็สิเป็นแบบนี้ ใส่เต็มแก้วเลย นี่ โอ้ หอม เป็นน้ำลูกพรุนผสมแอปเปิลเนาะจ้ะ มีประโยชน์มาก นี่เนาะจ้ะมันก็สิ ดื่มง่ายก็สินุ่มๆหอมๆเปรี้ยวๆหวานๆ สิบ่เปรี้ยวแห้งเนาะจ้ะเพราะว่าแอปเปิลที่ใส่ บวกกับลูกพรุนลูกพรุนก็สิหอมนุ่ม อร่อย ก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นเนาะจ้ะ ช่วยลดพุงลดหน้าท้อง หุ่นสิได้สวยเนาะ ตัวก็สิได้เบาๆสบายเนาะจ้ะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะน้ำแอปเปิลปั่นใส่กับลูกพรุนสาวใส่ลูกพรุนทั้งหมดห้าลูกเนาะจ้ะที่เป็นลูกพรุนอบแห้งเนาะหรือ ที่เขาเฮ็ดขายสำเร็จรูปแล้ว แล้วก็ใส่แอปเปิลลูกน้อยๆอีก2หน่วยเนาะจ้ะ น้ำหนึ่งแก้วเนาะได้สะดวกสิใส่เป็นอีกสูตรหนึ่งก็คือปั่นใส่กับ โยเกิร์ตเนาะจ้ะหรือพุทธมิ้นหรือผู้ใดมักใส่นมใส่น้ำมะพร้าว ก็ตามสะดวกเลยเนาะจ้ะ โอ้แซ่บ แซ่บหอมกินง่าย มันบ่กัดกระเพาะคือจังเฮากินน้ำอุ่นผสมมะนาวเนาะ คนอื่นอาจสิกินได้แต่ว่าสาวกินบ่ได้น้ำอุ่นผสมมะนาวนั่น ที่ว่าเป็นสูตรลดพุงที่เขาแชร์กันใน YouTube เนาะอันนั้นสาวกินบ่ได้สาวกินแล้ว บ่ถ่ายเนาะจ้ะ <laughs> เป็นคนท้องผูกธาตุแข็ง สาวกินแล้วบ่ถ่ายแถมแสบกระเพาะ แสบข้อแสบกระเพาะเนาะจ้ะแต่ว่าตัวนี้นี่แซ่บแถม กินแล้ว ถ่าย <laughs> แบบปกติเนาะจ้ะบ่ได้ว่าท้องเสียหรืออิหยัง ก็คือไปซอยย่อยให้ระบบขับถ่ายเฮ็ดงานปกติเนาะ ถ้าเฮาขับถ่ายปกติก็คือ พุงยุบนะคะแล้วก็เฮ็ดให้ ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้นเนาะสุขภาพก็สิดีขึ้น แซ่บกินแล้วอิ่ม หอมพร้อม ถ้าใส่น้ำผึ้งลงไปก็ยิ่งดีต่อสุขภาพแล้วก็หอมหวานขึ้นเนาะจ้ะแต่ว่าสาวชอบแบบนี้ บ่หวานแห้งหอมหอมลูกพรุนแล้วก็เนื้อสัมผัสนุ่มๆของ แอปเปิล ชอบ กินเป็นสมูทตี้ ตักกิน หรือว่าดูดกิน ก็ได้เนาะจ้ะ ใส่แอปเปิลเขียวอันนี้สาวใส่แอปเปิลที่สาวไปเก็บมาลูกแดงๆเนาะ หอมจ้ะ หมดแล้ว ชอบ แซ่บ สำหรับคลิปนี้ก็ มาแชร์ประสบการณ์ที่สาวใช้เพื่อลดพุงลดน้ำหนักเนาะจ้าแล้วก็เพื่อซอยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้นก็หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์กับคุณผู้ชมกับพี่ๆน้องๆเนาะจ้า ก็ ผู้ใดลองใช้แล้วได้ผลแบบใดก็มาเล่าสู่กันฟังได้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สาวก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้าก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามเนาะจ้า ก็ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ <laughs> ลืม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย